เมนูนี้มาท้าทายดีนะครับ คนไทยก็ชอบกิน โดยที่ใช้เนื้อชั้นดี ครั้งนี้นะครับ เราจะมีเชฟป๊อกนะครับ ที่มารังสรรค์แบรนด์ของกะเพรากระเทียมครับ
สำหรับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูกะเพราหมูชาชูนะครับผมเราจะใช้หมูชาชูจากของ The Eateria Gourmet นะครับผมลองกดดูถ้าเนื้อนิ่มในระดับที่กดได้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับแต่ถ้าไม่สามารถกดลงไปได้หรือยังมีลักษณะแข็งก็แนะนำให้ใส่เตาไมโครเวฟนะครับเวฟสักประมาณหนึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีก็ได้ครับตั้งกระทะรอให้ร้อนนิดนึงนะครับลงหมูชาชูจากของ The Eateria Gourmet นะครับผม หลังจากสีเริ่มขึ้นนะครับก็เอาขึ้นมาพักไว้นะครับผม จะมีกระเทียมสับนะครับพริกจินดาแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับผม เริ่มใส่ซอสผัดลงไปได้นะครับ และจากนั้นก็เป็นใบกะเพรานะครับใส่ตามใจชอบได้เลย ตักซอสราดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกะเพราหมูชาชู